ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ผู้แสงดาวนะครับทั้งที่อยู่ในไทยและกับพี่น้องเฮาที่อยู่ต่างประเทศหลายๆประเทศพี่น้องเฮาทางสปป.ลาวนำนะครับและก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมนะครับสวนเกษตรสิได้พามาชม ต้นกล้าต้นพันธุ์อินทผลัมที่สวนเกษตรได้เพาะไว้นะครับ ว่าวิธีดูแล ของสวนเกษตรและก็ให้ปุ๋ยเขาแบบใดเขาถึงได้ ได้ต้นใหญ่ต้นงามนะครับแล้วก็ โคนออกสวย ใหญ่ อวบ อย่างที่เห็นภาพเลยนะครับว่าสวนเกษตรได้ดูแลแบบใด ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นโคไนซี่นะครับเป็นพันธุ์ลูกกินสดสีแดงแล้วก็สิมีเอ่อเป็นบาฮี่ลูกสีเหลืองพันธุ์กินสดนะครับสำหรับดินที่สวนเกษตรได้ใส่ การเพาะพันธุ์ต้นกล้าต้นพันธุ์ของอินทผลัม ทั้งที่เป็นที่เห็นเป็น เพาะจากเมล็ดเป็นบางส่วนแล้วก็ เนื้อเยื่อเป็นบางส่วนน้ำนะครับนี่ สำหรับดินที่สวนเกษตรได้เฮ็ดได้เพาะไว้นี่ก็สิเป็นดินที่ผสมเอ่อขี้ขี้งัวหมักขี้งัวไว้ผสมกับเอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักน้ำกันไว้สามอย่างนะครับมีดิน มูลไส้เดือนแล้วก็ ปุ๋ยคอกเฮาแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักไว้ประมาณสองอาทิตย์สวนเกษตรก็ได้มาลงในเป็นเป็นถุงของ พลาสติกที่ถุงดินที่เทออกแล้วนะครับไปผสมอีกเทียนึง แล้วก็ นำต้นกล้าต้นพันธุ์มาเพาะลงไว้ในนี้ แล้วก็วิธีให้ปุ๋ยของสวนเกษตรบ่มีหยังหลายเลยครับก็คือมีแค่ นี่ครับ เป็นน้ำหมักขี้งัวนะครับที่เอาขี้งัวแห้งมาหมักกับน้ำแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปน้ำขวดหนึ่งหมักเข้าไว้นะครับหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วก็มากรอก ใส่ขวดไว้แล้วก็ผสมน้ำ หนึ่งแก้วกับน้ำยี่สิบลิตร น้ำเปล่ายี่สิบลิตรเท่านะครับแล้วก็มันลดทุกวันเอ่อสิบห้ามื้อลดเทียนึงครับสำหรับให้ต้นกล้าต้นพันธุ์เท่านี่นะครับ เขาก็สีออกมาเป็นต้นนี้เขาก็ออกลำต้นที่สวยอวบแล้วนะครับก็คือพร้อมลง ปลูกได้เลยครับตอนนี้ ก็คือถ้ามีโอกาสลงกลับสวนก็ลงปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์บาฮีกินสด สีเหลืองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สำหรับที่เห็นเป็นฟางคุ้มไว้นี่สวนเกษตรได้เอา กาบ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยใบแห้งของต้นกล้วยมามาคุ้มไว้เนี่ยครับมาคุ้มดินในเขาไว้เพราะว่าบ่อยบ่อยเขาระเหยน้ำระเหยออกจากต้นกล้าต้นพันธุ์ได้เร็วเขาสิได้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดครับ ถึงเขาสิเป็นพืชที่ทนแล้ง ต้องการน้ำหน่อยในช่วงบางช่วงแต่เขาก็ขาดน้ำบ่ได้คือกันนะครับเขาก็สิได้รับน้ำ ให้น้ำอย่าขาดนะครับเขาสิได้ เจริญงอกงามต้นพันธุ์ได้ดี เดี๋ยวก็มาเบิ่งในน้ำกันสวนเกษตรนะครับสวนเกษตรได้เฮ็ดไว้เพาะพันธุ์ไว้ ก็เป็นเห็นถุงใหญ่ในนี่ สำหรับการดูแลก็บ่ยากนะครับก็ค่อยหมั่นรดน้ำ ทุกเช้าทุกแลงทุกแลงตอนแลงอาจบ่ต้องรดก็ได้นะครับสองมื้อรดก็ได้เทื่อนึง ครับสำหรับดินที่สวนเกษตรเพาะพันธุ์ต้นกล้าอินทผลัมไว้นี่สำหรับดูการดินเฮานะครับดินที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตได้ดีก็คือดินที่เคยรีวิวไว้คือว่าเอาเอาขึ้นมากำแล้วก็ดินเขาสิจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ครับ กำลังดีนะฮะก็คือแตกออกเป็นภูๆแบบนี้คือดิน มีความอุดมสมบูรณ์ดีมีแร่ธาตุดี ถ้าเฮากำแล้วมีน้ำหยดออกพืชบางตัวอาจจะบ่ชอบน้ำมากเกินไปเพราะว่าดินสิบ่มีโพรงอากาศให้รากเนี่ยหายใจดูดอากาศได้ไปรักไปเลี้ยงลำต้นนะครับเป็นแปร เป็นอาหารให้ดินจะต้องเป็นดินที่ เหมือนกับการเกษตรกรรมให้เบิ่งนะครับการได้ดูดูแลต้นพืชบางชนิด ของเฮา สำหรับต้นกล้าอินทผลัมนี่เขาก็ต้องการน้ำเขาก็คือน้ำแฉะก็บ่เป็นหยังนะครับแต่แต่ช่วงที่ดินน้ำแฉะเกินไป บ่มีโพรงอากาศบ่มีอากาศเข้าไปหารากได้เนี่ยเขาก็สิเฮ็ดให้เหมือนกับว่า เขาก็รากก็สิหยุดการเจริญเติบโตการ การ ออกหาอาหารนะครับเขาก็ต้องรอให้ให้น้ำเนี่ยเขาระเหยออกไปก่อนเป็นบางช่วงแล้วก็ดินจะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้รากเขาซึ่งที่ ทำการสร้างรากใหม่แล้วก็หาอาหารได้ดีนะครับ ครับก็บ่มีหยังนะครับคลิปนี้ก็พามาชมวิธีเลี้ยงต้นกล้าต้นพันธุ์อินทผลัมของสวนเกษตรว่าใส่ดินแบบใดใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมช่องเกษตรไร่ผู้แสงดาวมีหยังก็ปรึกษา อ่าสอบถามได้นะครับเนาะก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝาก สวนเกษตรไว้นะครับฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับเนาะชมสวนดูแลต้นไม้ไปนำกันมีความรู้หยังแนะนำก็แนะนำกันได้ในคลิปคอมเมนต์นะครับ ก็ดูแลสุขภาพ ห่างไกลจากโควิดกันคนเว้นระยะห่างนะครับเนาะครับ ขอบคุณครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม